พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทาง YouTube ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ เจอกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่อีกแล้วครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนสิมาเฮ็ดหยังน้อเพิ่นว่าลางคนคือเห็นผักเขียวๆนะครับหน้านี้นะครับกำลังเข้าหน้าหนาวนะครับก็เป็นหน้าที่ผักเยอะอะหยังก็เยอะนะครับ ก็เลยสิได้โอกาสพอดีไปเจอผักเนี่ยครับ มาเฮ็ดหยัง ผมสิมาคั้นส้มผักกาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ หลังจากผมเฮ็ดส้ม เอ่อคั้นส้มหน่อไม้ส้มไปแล้วนะครับคั้นหน่อไม้ส้มไปแล้วนะครับบัดนี้ ถึงเวลาสิคั้น ส้มผักแล้วครับ ส้มผักเนี่ยผมสิพยายามคั้นทุกๆชนิดนะครับ เพราะว่าผักถือแล้วตอนนี้นะครับ ผักกาดเขียว อืมผักกาดห่อ เอ่อส้มผักเสี้ยน ส้มผักส้มต้นหอมส้มหอม เอ่อแล้วก็ส้มผักแป้นจังซี่นะครับได้หลายส้มผักแหละครับผมสิคั้นพยายามคั้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกทุกอย่าง ที่มีนะครับที่มีในท้องตลาดที่สามารถหาซื้อได้นะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่ได้ปลูกเองนะครับคันบ้านเฮาก็คั้นเบิ่งล่ะครับที่นี่ว่าการคั้นส้มผักน่ะใส่หยังแน่เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนสิบอกนะครับเนาะ สำหรับเครื่องนะครับเนาะสำหรับเครื่องก็บ่มีหยังหลาย คั้นส้มผักนี่บ่มีหยังหลาย มันอยู่ที่วิธีการครับนี่ครับ ก็มีผักนี่แหละครับ อันนี้ผักกาดเขียวมั้งนี่ แล้วก็เกลือครับ แล้วก็นี่ครับนี่ไม่หยังครับนี่ อันนี้คือข้าวเหนียวเฮาแหละครับเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวผสมข้าวก่ำนะครับผมผสมกันผมว่ามันแซ่บ เนี่ยครับ ข้าวเหนียว เบิ่งวิธีการครับเบิ่งขั้นตอน การการคั่นเลยกันเนาะครับเนาะ เบิ่งขั้นตอนในการคั่นครับเพราะงี้อ้วนสิคั่นคือหมูบ่นะครับการสิคั่นคือหมูแหละครับแต่ว่า มันก็สิมีแนวบ่คืออยู่หั่นล่ะ นี่ครับใส่ที่นี่ใส่เกลือไปครับโรยเกลือไป เนี่ยครับคั่นเลยครับ ค่อยๆบีบไปจังซี่แหละครับ เพราะยายอ้วนนี่บ่ได้เอาผักไปตากแดดก่อนเลยครับลางคนก็เอาผักไปตากแดดซะก่อน ไปหยังตากแดดที่หยังตากแดดให้มันเหี่ยวพะนะเพิ่นว่า มันจังแซ่บแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่มักครับแบบนั้น นี่ครับเฮ็ดให้แตกๆ พ่อใหญ่อ้วนมักแบบนี้ครับผักสดๆครับ ถ้ากินแล้วมันกรอบครับ เนี่ยครับค่อยๆคั่นไปจังซี่แหละครับนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง อยู่กับขั้นตอนอยู่กับวิธีการเลยครับเด้อคั้นส้มผักนี่ แล้วก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนสิบอก อันนี้แล้วเหรอครับแล้วเหรอเฮ็ดจังไดเก็บไว้ซะก่อนครับ เอานี่มา คั้นหมดนี่ล่ะเทื่อเดียวโลด แต่บ่หลายเท่าใด ก็สิโดนจักหน่อย เนี่ยครับใส่เกลือเข้าไปโลดครับเอ้าสิบ่เข้มสิเพิ่นว่า ตามไปครับตามไปซะก่อนจะเสือฟ้าวท่วง อืม ตามไปซะก่อนครับว่าพ่อใหญ่อ้วนคือใส่เกลือหลายแท้สิกินได้บ่สิบ่เข้มติเพิ่นว่าลางคนเพียคันบ่ตามฮอดขั้นตอนสุดท้ายนี่ งงเด้ครับ ต้องตามพ่อใหญ่อ้วนให้ให้สุดครับตามให้สุด นี่ครับพ่อใหญ่อ้วนมักผักกรอบๆแบบนี้แหละครับ ห้ามไปกินแล้วมันแซ่บ ใจเย็นๆครับคั้นใจเย็นๆ นี่ครับเอามาใส่กันโลดบัดนี้ บ่หลายแล้ว แล้วละติเพิ่นว่าบ่ครับบ่แล้ว ไอ้อ้วนบ่แล้วง่ายปานนั้น เนี่ยครับคั้นดีๆครับ เห็นบ่พี่น้อง ตั้งคนใส่คั้นใส่น้ำเข้ามาเด้ครับแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่ใส่ครับ บ่ได้ใส่น้ำเข้ามาใส่น้ำธรรมดานี่ล่ะ เนี่ยครับแล้วแล้วครับ บัดนี้ปั้นครับ ปั้นดีๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะเอาถ้วยมาใส่ เนี่ยครับปั้นดีๆ ปั้นเอาน้ำหึ่มมันออกเป็นหยังจังปั้นครับ คันเฮาบ่ปั้นเนี่ยมันสิบ่แซ่บเด้ครับ มันสิเป็นหืนๆเป็นหืนๆเป็น เป็นบ่แซ่บล่ะครับ อืม บัดที่นี่ เฮ็ดจังไดต่อไปตามพ่อใหญ่อ้วนไปครับ ตามพ่อใหญ่อ้วนไป หลังจากที่เฮาคั่นแล้วนะครับเนาะหลังจากที่พ่ออ้วนคั่นแล้ว พ่ออ้วนก็สิเอาไปล้างพุ่นล่ะครับนะครับไปล้างพุ่นล่ะ สิเอาไปล้างเอาตัวเนี้ยไปล้าง หรือว่าสิเอามาล้างนี่แหละครับเอามาล้างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวผมลองน้ำแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่อ้วนก็ ลองน้ำมาแล้วนี่ครับ ส้มผักที่เขาคั่นเมื่อกี้นะครับนี่ครับคั่นเมื่อกี้เอามาล้างครับนี่คือสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ อันนี้คือแม่สอนมาจังสั้นนะครับนี่แม่สอนมาจังสั้นตลอด อันนี้คือแม่สอนมาจังสั้นแล้วว่าล้างเนี่ยล้างดีๆนะลูกเอ้ย มันจังบ่ส่องเสียอืมคั่นเฮาคั่นแล้วเนี่ยล้างดีๆ ให้สะอาดครับ เนี่ยครับ ลางคนบ่ล้างเลยครับคันบ่ล้างมันบ่เป็นตากินครับมันหืนครับ หืนครับนี่เห็นบ่นี่ล้างแล้วก็ล้างอีกอีกน้ำหนึ่ง เนี่ยครับ ล้างดีๆจังซี่ล่ะครับเนี่ยล้างดีๆจังซี่ล่ะมันจังแซ่บครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาน้ำนี้ไปถิ่มสักก่อน เนี่ยเบิ่งได้อครับเด้อบัดนี้บัดนี้น้ำสองแล้วครับ เนี่ยครับ สีแทบสิบ่เขียวแล้วเด้ครับ สิมีแต่ผักกาดล้วนๆนี่แหละครับคันพ่อแม่พี่น้องบ่ตามพ่อใหญ่อ้วนแต่แรกยันจบเนี่ย บางคนก็งงว่าเอาคือใส่เกลือหลายแถมมันสิกินได้หรือมันสิบ่เข้มบ่พ่อใหญ่อ้วนมันว่า บัดนี้เห็นแล้วบ่ครับว่ามันเข้มบ่บัดนี้มันบ่เข้มหรอกครับเพราะผมล้างออกแล้ว อันนี้คือผักกาดอย่างเดียวเด้อครับเด้อบ่ได้ผสมอย่างอื่น ตัดออกได้ดีครับ บางคนก็ใส่หยังก็ผสมต้นหอมแหละครับ แต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดให้ได้อย่าง สมผักกาดกับขมผักกาด สมต้นหอมกับสมต้นหอมครับสิค่อยๆเฮ็ดไปแล้วครับเพราะว่าหน้านี่ผักหลายแล้ว เนี่ยครับปั้นออกดีๆครับปั้นออกดีๆได้เป็นตะกิน เนี่ยเห็นบ่ อันขาดขาดฟุ้นๆเท่ากับบ่เอา อึ๊บ นี่คือขั้นตอนสำคัญแหละครับบัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องหลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วนี่ พอยี่อ้วนสิเฮ็ดจังไดต่อใส่เกลือครับจะใส่ชูรสนะครับเนี่ยใส่เกลือเข้าไป ใส่เกลือแล้วคั่นไหมครับบัดนี้คั่นไหม คั่นไปเรื่อยๆครับ คั่นไปแตะไปคั่นไปแตะไปว่ามันพอหรือยัง เนี่ยครับ นี่ครับ ใส่เกลือไป ค่อยๆใส่ไปครับใส่ไประบีบไปคั่นไป เนี่ยครับง่ายๆเด้ครับแต่ว่ามันก็มีเทคนิคอยู่ อันนี้บ่ได้ใส่ข้าวน้ำเขามาเด้อครับเด้อใส่น้ำธรรมดาเนี่ย ที่นี่เทคนิคที่ผมว่าเฮ็ดจังไดส้มผักมันสิแซ่บก็คือมันมีอยู่สองอย่าง ถ้าเราเฮ็ดกินเร็วให้ใส่ข้าวเหนียว หมายความว่า เฮ็ดเดี๋ยวนี้กินมื้ออื่นอีกสองมื้อสามมื้อข้างหน้านี่หมดนั่นคือใส่ข้าวเหนียว แต่ว่าถ้าเฮ็ดกินโดนให้ใส่ข้าวเจ้าด้วยครับ ให้ใส่ข้าวเจ้าเพราะว่า ข้าวเจ้ามันสิเฮ็ดให้ ส้มซ่า เนี่ยครับข้าวเหนียวครับบ่ต้องใส่หลายหรอกครับเนี่ยข้าวเหนียวใส่น้ำเด้อครับ แช่น้ำแล้วก็มาใส่นี่แหละครับ แล้วเด้อครับ เนี่ยแล้วแล้วบ่มีหยังยากบ่มีหยังยากจักเม็ดคั้นส้มผัก นี่ครับเดี๋ยวก็ใส่น้ำจักหน่อยก็โอเคละจบแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องแตะเบิ่งซะก่อนว่าพอดีบ่นะครับ กันประมาณใส่น้ำอีกไปอีกจักหน่อยก็พอดี นี่คือกระเด็นดีแท้ นี่ครับใส่น้ำธรรมดานี่แหละครับเนี่ยแค่นี้แหละครับ เนี่ยแตะลง ที่เบิ่งนะครับเด้อเนี่ยพอดีบ่ พอดีบ่ อืมพอดีพอดีกับพ่อครับเนี่ยแตะไว้ ซ้ำนี่แหละครับ บ่ยากเป็นบ่ครับบ่ยาก เนี่ยครับสิให้เบิ่งครับ อันนี้คือส้มผักกาดนะครับส้มผักกาดสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ แซ่บครับเฮ็ดสูตรนี้เฮ็ดสะอาดสะอาดแบบนี้ล่ะ ล้างออกดีๆจะสะแซเข้ามามันบ่แซ่บครับมันเป็นหืนๆมันบ่แซ่บเฮ็ดคือพ่อใหญ่อ้วนนี่แหละครับแซ่บแน่นอน ตอนนี้ผักบ้านเฮาก็กำลังหลายกำลังปลูกกำลังเกิดกำลังหลายก็ เหลือกินเหลืออยู่ก็เฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่มาตั้งแต่แรกนะครับลองเฮ็ดเบิ่งขอขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดชอบถูกใจหรือว่ากดติดตามให้นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ